ประวัติศาสตร์ของชุดมาสคอต Mickey mouse เหล่านี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณต้องรู้สึกขนลุกครับ Mickey mouse นั้นไม่ได้มีชุดมาสคอตที่น่ารักมาตั้งแต่แรก เริ่มต้นด้วยชุด Mickey mouse ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด จนกระทั่งถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ช่วงที่ Mickey mouse นั้นเพิ่งถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ได้รับการโปรโมท ช่วงเวลานั้นเนี่ยร้านขายของสำหรับเด็กก็เริ่มที่จะทำชุด Mickey mouse ในเวอร์ชั่นของตัวเอง บอกว่าหลายชุดเนี่ยมันดูน่าขนลุกมากกว่าน่ารักครับ โครงสร้างง่ายๆจากเปเปอร์มาเช่ที่เจาะรูตรงจมูกสำหรับการหายใจ กระทั่งที่ดิสนีย์นั้นเริ่มมาทำชุดมาสคอตของ Mickey mouse ในรูปแบบของตัวเอง เพื่อสร้างบรรยากาศความสนุกสนานและก็ความบันเทิงใน theme park ในช่วงปีแรกๆเนี่ย Mickey mouse ยังดูน่ากลัวครับอาจทำให้เด็กๆหลายๆคนเนี่ยต้องร้องไห้โดยเฉพาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย Mickey mouse ดูเหมือนกับตัวการ์ตูนมากยิ่งขึ้น แต่ว่าแขนของพวกเขานั้นยังคงไม่สามารถขยับได้ครับ จนมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่มีการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ Mickey mouse นั้นสวมถุงมือที่มี ห้า นิ้วเป็นครั้งแรก